กงยาว สาวเจนวาย
ได้นะ ตัวน้อย
ตัวเล็กตัวน้อยน่ารักปุกปิก
ทำไมถึงเรียนบัญชีหรอ
เออทำไมได้เรียนบัญชี
มันเป็นบัญชีไอทีอ่ะเป็น
อ๋อเหรอ
บัญชีไอที
IT in business ก็คือเหมือนแบบเรียนพวก
อ๋อ
Data Science เรียนแบบ
อ๋อ
ทำ Data ไว้ Marketing
มันอยู่ในคณะบัญชีเหรอ
เอออยู่ในคณะบัญชีมันแบบ
อ๋อเหรอ
เออ ก็
คือจริงๆมันคือแบบจุฬาลงกรณ์ Business School มันเป็นแบบเกี่ยวกับบริหารธุรกิจแต่ว่าเอาไอทีมาช่วย
อ๋อ
เออแต่เพื่อนที่เรียนส่วนมากคือแบบไอทีน้อยมากไอทีประมาณ8 คนนอกนั้นเป็นเด็กบัญชีที่เขาอยากเรียนรู้ไอทีแ
เป็นบัญชีเหรอ
อื
ต่เราเป็นไอทีที่อยากเรียน
ม
ไอทีบัญชี
รู้ บัญชี
อ๋อ
เออ
โอเคยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะ มาไกลปะ
ข้าว SolSot หุงข้าวหม้อต่อหม้อนะคะ บางรายการอาจจะใช้เวลานิดนึงอาจจะได้ไม่ครบ
กิมจิสูตร homemade เติมฟรีไม่อั้น พร้อมกันไหม mix ก่อน ใช่ ของแนทน่าจะต้อง mix ไปเลย หรือแนทจะตักไข่ออกมานี้ คือว่า ไม่ต้อง แงะข้าวให้ถึงก้นมากอ่ะ ก็ปิดฝา ตั้งไว้ อ๋อน่ากินอ่ะ ตักอีก สิ่งนี้คืออะไรอ่ะ One day trip เหนื่อยมาก เดินขาลาก บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆ